สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องกะโป๋ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่ มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคลพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ บ่าวกะโป๋รู้สึกดีใจมากๆพี่น้องเพราะว่า เห็นต้นสมุนไพรต้นหนึ่งที่ ในเขตทุ่งกุลานี่บ่มีเลยพี่น้อง แต่ว่าไฉนจึงมาเกิดอยู่นี่ อยู่มา30ปี40ปีบ่เคยเห็นจักเที่ยนะพี่น้องก็เลย เห็นเพิ่นออกดอกเมื่อวานนี่ก็เลย เอาดอกของเพิ่นนี่ไปศึกษาข้อมูล ก็เลยได้ข้อสรุปนะครับที่เป็นต้นอย่างนั้นน่ะตามเลยครับพี่น้องครับสมุนไพรที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เพิ่นเอิ้นว่าต้นคำมอกหลวงพะนะพี่น้อง นะครับ ไปเบิ่งคนของเรา นี่พี่น้อง คำมอกหลวงนะครับมีชื่อท้องถิ่นเรียกกันหลายชื่อพี่น้อง ว่าหอมไก่แถวลำปางเพิ่นเอิ้นนะครับต้นไข่เน่า นครพนม โซนบนโซนอีสานบนพี่น้องต้นนครพนมสกลนครมุกดาหารไปพุ่นล่ะบึงกาฬหนองคายพุ่นพี่น้อง ต้นผ่าด้าม ยางมอกใหญ่แถวโคราช นะครับ คำมอกช้างภาคเหนือนะครับ ไม้มะไข่มอก ไม้มะไข่มอก แถวคนเมืองเพิ่นเอิ้น ชื่อเก่าพรึ พี่น้องมง เพิ่น ตั้งชื่อไว้ แล้วก็มีอีกหลายชื่อพี่น้องผม นะครับลักษณะเป็นไม้ยืนต้นนะครับขนาดเล็ก ผลัดใบในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ สามารถพบได้ นะครับ ในพม่าไทยลาว ประเทศไทยส่วนมากที่พบภาคเหนือภาคตะวันออกภาคอีสาน นะครับ ลำต้นสูงประมาณ 7-15 เซน15 เมตรพี่น้องทรงพุ่มกลม และโปร่ง นะครับเรือนยอดโปร่ง ลำต้นอาจคดงอมั่ง นะครับคดงอมั่งนะครับแตกกิ่งน้อยนะครับกิ่งอ่อนมีลักษณะ สามเหลี่ยม คือ เป็นไม้ที่ บ่าวกะโป๋บ่เคยเห็นนะ ถึงสิเคยเห็นเพิ่นอาจจะมีต้นแม่อยู่พี่น้อง <coughs> แต่ว่า เป็นการบ่ศึกษาจริงจัง ก็เลยบ่ฮู้จักว่าลักษณะเพิ่นเป็นแบบใด เพิ่งมาฮู้ ตอน เดินทางธุดงค์นำครูบาอาจารย์นะครับเพิ่นศึกษาเพิ่น เอาง่ายๆเพิ่นยัดเยียดเรื่องสมุนไพรให้ครูบาอาจารย์ก็เลย <laughs> นะครับนี่พี่น้องนี่ยอดอ่อนของ ต้นคำมอกหลวง หรือต้นผ้าดำบอกง่ายๆว่าบ้านก็บ้ากับผัวนี่นะที่เอิ้นต้นผ้าดำล่ะเพราะว่าได้ยินคนบอกหลายคนอยู่แต่ว่าบ่เคยเห็นต้นจักเที่ย ลักษณะใบนะครับ เป็นแบบนี้นะพี่น้องเด้อ กำลังผลิยอด กำลังผลิใบ ระยะเวลาสั้นๆก้อนเพิ่นที่ออกดอก พอจะผลิใบนี่ พอจะ ใบร่วงแล้วก็ออกดอกออกดอกแล้วก็ ผลิยอดอ่อนพี่น้อง ต้นน้อยของเราเพิ่นอาจจะมีต้นใหญ่อยู่แถวนี้ ในสมัยก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่คือลักษณะใบ นะครับเป็นใบเดี่ยวออกเรียงตรงข้าม สลับตั้งฉาก โดยออกเป็นกระจุกที่ปลายกิ่งกับลักษณะเป็นรูปรี รูป ขอบขนาน แกมไข่กลับ ปลายใบแหลมโคนมน ขอบเรียบ กว้าง 4-15 เซนติเมตรนะครับเป็นใบใหญ่ได้พี่น้องใบเต็มที่ของเพิ่น ยาว 9-28 เซนติเมตรใบอ่อน ออกสีชมพูอ่อนถึงสีแดง ครับพี่น้อง มีขนสีน้ำเงินเป็นใบพลายเงินนี่พี่น้อง เป็นใบพลาย เป็นใบสีเงิน มีขนสีเงิน ออก เกือบแดงอะพี่น้อง ยอดอ่อนของเรา ใบแก่มีสีเขียวเข้มเป็นมัน ใบมีขนละเอียดนะครับแผ่นใบแห้งแผ่นใบแข็งและหนากรอบ ทั้งแข็งทั้งหนาทั้งกรอบพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งใบแก่เรา ต้องอาศัยใบล้นพี่น้อง นี่คือ ใบของ ต้นผ่าด้ามพี่น้อง นี่ใบแก่เพิ่นจนเหลืองแล้วก็ร่วง เดี๋ยวมาแต่ไกลสะดุดตาพี่น้องผม นี่ครับ ลำต้นสีขาวนวล สีครีมอ่อนเพิ่นนั่น นี่คือลักษณะลำต้นพี่น้อง ดอกเบื้องลักษณะดอกที่นี่ รู้สึกว่าร่วงหลาย นี่ก็ร่วงเมื่อวานบ้ากับโพเก็บลงมา ก็สิ ถ่ายเป็นตัวอย่างไว้แล้วก็ไปศึกษา ดอกอยู่สูงสูงพี่น้อง ดอกออกไม้ที่เป็นสีขาวสีเหลืองอ่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่พอจะสายมาแน่นี่ในมือนี่ล่ะสายๆจังน้อยก็สิเป็นสีเหลือง สีเหลืองสด ขยายเต็มที่ก็เลยสั่นแน่ เดี๋ยวดิสอยลงใหม่พี่น้องเบิ่ง เต็มๆของเรา นี่พี่น้องดอกสอยลงใหม่เบิ่งเนาะ ดอกออกดอกเดียว ที่ปลายยอดหรือตามซอกใบนะครับมี ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5-7 เซนติเมตรนะครับ กลีบดอกจะเป็น สีเหลืองพี่น้อง กลีบดอกมีอยู่6กลีบ นะครับ กลีบเลี้ยง1 2 3 4 5 6 5 ถึง 6พี่น้อง นี่กลีบ สวยออกดอกพร้อมกันทั้งต้นพี่น้อง ออกใหม่ๆสีขาว ขาวนวลคือพี่น้องเห็นเมื่อกี้ นะครับ พอตาสายมาเนี่ยก็จะออกก็สิเป็นสีนี่แหละพี่น้อง เหลืองสด ผล ฤดูกาลนี้ ป้าก็พอเห็นหน่วยหนึ่ง สิซุ่มให้พี่น้องมึงแต่ที่เห็นบ่เห็น นี่พี่น้องเห็นว่านี่ นี่คือผลของเล่าเด้อพี่น้องเด้อนะ ซูมขยายจัดเกิดเลยสั้น ผลที่มีลักษณะแบบนี้พี่น้อง แก่มากกับสีดำนี่บ้าวกระโปงกับสีอนุรักษ์ไว้เพื่อที่เอาไปขยายพันธุ์นั่นนี่ ก็เลยว่าท่านสอยลงมา แล้วก็มีต้นนี้มีหน่วยเดียว มีผลเดียว สรรพคุณทางยานะครับ พี่น้อง เคยมีข่าวเกลียวกราวกันใน สื่อทีวีว่า สามารถเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ของสุภาพบุรุษสุภาพสตรีได้แต่ว่าบ้าวกระโปไปศึกษาแล้ว บ่มีข้อมูลแบบนั้นพี่น้อง สรรพคุณทางยาแก่นนำไปปรุงเป็นยารักษาเบาหวาน เนื้อไม้ใช้ เข้ากับยา เข้ากับต้น โมกเตี้ย และสามพันเตี้ยนะครับต้มดื่มแก้บิด แก้ถ่ายเป็นมูกเลือด แก่นใช้ผสมกับแก่นมะพอกนะครับ ต้มรวมกัน ให้หญิงอยู่ไฟ ใช้อาบและสระผมนะครับเมล็ด นำมาต้มเคี่ยวกับน้ำใช้ผสมเป็นยาฆ่าเหานี่คือประโยชน์นี่คือสรรพคุณทางยามีสำนีพี่น้อง แต่ว่าเรื่องที่ต้องไปบำรุงสมรรถภาพทางเพศและเรื่องสันจังสีตามดีซื่อเพิ่นว่านั่นบ้าวกระโปหาบ่พอ นะครับหาพอได้3ข้อพี่น้อง นี่คือต้นคำมอกหลวงเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ผู้ขา ครับพี่น้องครับชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นำพี่น้อง กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านที่บ่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไปพี่น้องผม คลิปนี้นะครับบ่าวกระโป ทีมงานกระโป Channel นะครับ อำลาพระจากพี่น้องโดยภาพของต้นคำมอกหลวงพี่น้องหรือต้นผ่าด้าม บ่าวกระโปพร้อมทีมงานกระโป Channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม